สวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้อยู่ที่เขาสามมุขชลบุรีนะครับเพื่อนๆนี่ครับบรรยากาศนะครับผม ด้านหลังที่เห็นอยู่นะครับ จะเป็นชายหาดทะเลบางแสนนะครับผมเพื่อนๆที่เห็นอยู่นะครับชายหาดทะเลบางแสนนะครับผม อันนี้ผมก็อยู่ที่จุดชมวิวเขาสามมุขนะครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับ ด้านบนนี้ครับผม ก็ใครผ่านไปผ่านมาแถวชลบุรีครับ มาแวะให้อาหารลิงได้นะครับเพื่อนๆครับ ก็เดี๋ยวจะพาขึ้นไปด้านบนครับ ด้านบนก็จะเป็นจุดชมวิว อีกจุดหนึ่งนะครับ ของชายหาดบางแสนนะครับผม ให้ดูบรรยากาศด้านล่างนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ด้านหน้าที่เห็นอยู่ด้านหน้าน่ะ ตรงนี้จะเป็น นะครับเป็นแหลมแท่นนะครับ แหลมแท่นของชายหาดบางแสนนะครับผม แล้วก็ถัดไปฝั่งนู้นก็ จะเป็นชายหาดทะเลบางแสนนะครับผม นี่ครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ คนไม่เยอะนะครับผมเนื่องจากไปทำงานกันนะครับผมใครผ่านไปผ่านมาแถวชลบุรีนะครับ สามารถขับรถขึ้นมาให้อาหารลิงได้นะครับ ขับรถขึ้นมาให้อาหารลิงนะครับ ขี่ขึ้นมาจากด้านล่างนะครับ ขี่ขึ้นไปแล้วก็ขึ้นไปชม จุดชมวิวเขาสามมุขก็จะอยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูด้านบนนะครับ เพื่อนๆ ครับผมนี่ให้ดูบรรยากาศนะครับ ด้านบนเขาสามมุขนะครับผม ชายหาดทะเลบางแสนนะครับ น้ำใสมากนะครับเพื่อนๆ